สวัสดีค่ะทุกคนส่องดาราเดลี่วันนี้มีเรื่องราวสุดอบอุ่นที่บอกได้เลยว่า ใครเห็นก็ต้องอมยิ้มตามแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็ส่องดาราเดลี่ก็ชอบเป็นการส่วนตัว แล้วก็คิดว่าทุกคนก็คงจะชอบแล้วก็ฟินตามกันแน่ๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ คู่รักคู่ขวัญใจแฟนด้อมอย่างเราหลิงออมนั่นเอง เป็นโมเมนต์กอดเบาๆ จับมือเบาๆ แบบอมยิ้มตามในความรักที่บริสุทธิ์และก็งดงาม เป็นโมเมนต์หวานๆฟินๆ ให้ได้ติดตามกันค่ะ ใครที่ติดตามและเป็นแฟนคลับแฟนด้อมของหลิงออมก็คงรู้ดีอยู่แล้วว่า หลิงออมนั้นแม้จะงานเยอะแค่ไหน แต่เวลาอยู่ด้วยกันก็ยังมีแอบมีช็อตเล็กๆน้อยๆที่ทำให้แฟนๆด้อมๆใจละลายอยู่นะคะ แค่เขาทั้งสองคนหลิงออมมองตาก็รู้ใจแล้วค่ะ มีโมเมนต์จูบจุ๊บมีกอดเบาๆ จับมือเบาๆ ที่ดูแล้วจริงใจที่สุดแล้วอบอุ่นที่สุด วันนี้เราก็เลยจะพาไปส่อง ชัดๆเลยว่าโมเมนต์กอดจับมือหอมแก้มของหลิงออมนั้นจะน่ารักและอบอุ่นขนาดไหนค่ะ
บังเอิญเกิดวันเดียวกัน ไม่บังเอิญแน่ๆไม่บังเอิญแน่ๆเดือนเดียวกันแล้วเราก็ยืนข้างกันมาตลอด ใช่โดยบังเอิญเอ๊ะบังเอิญอีกละเขาบอกว่าถ้าบังเอิญกับบังเอิญเจอกันก็คือไม่บังเอิญแล้วมันแบบบังเอิญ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 มาเจอกันเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันต้องไม่บังเอิญ
เวลาเรารักใครคนหนึ่งอ่ะมันแทบจะเหมือนกันเลยอ่ะ มันไม่ได้จำกัดว่าเขาเป็นเพศไหน แต่ว่าความรู้สึกมันเหมือนกัน การที่รู้สึกว่าแบบอยู่กับคนนี้ดีจังว่าเขามาเติมเต็มชีวิตเรา เขามาเป็น safe zone ให้เรา เขาเข้าใจเราทุกอย่างเลยอ่ะเวลาเราอยู่กับเขาเรารู้สึกว่า มัน fulfill มัน safe zone มันคือ safe zone ของเรา
กอดอ่ะเขาจะนุ่มนิ่มมาก
จริงเหรอ ใช่เขาชอบกอดหลิงตลอด
Happy
ってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が。
ความสุข ก่อนวันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงนะครับ ไม่ต้องพูดแค่แสดงออกก็รู้แล้วว่าฉันรัก เธอแบบนี้
คือความสุขของฉันเธอคือแรงผลักดันในชีวิต
นี่เขาใส่กางเกงเหมือนกัน ไม่ได้นัดกันด้วย
เปล่าหรอกพี่ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก เลยนะ ไม่ได้อะไรนะไม่ได้หวังอะไรนะ
พี่อยากได้โรแมนติกหลิงโอเคแล้ว เอาใหม่ แยกกันออกมาก่อน
ไม่แยก
อย่าให้พี่ต้องแกะ เอาใหม่ออม เราต้องโรแมนติกอย่าเล่นอย่า
ไม่เมื่อกี้น่ารักเลยหนูก็ตั้งใจทำเป็น
ขอใหม่ได้ไหม
ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไร ที่มีเธอร่วมทางกันไป เชื่อไหมว่าฉันยิ้มง่ายกว่าทุกวันที่
ยิ่งไม่แข็งแรงอยู่ หมายถึงว่า เราทิ้งน้ำหนักน้อย อันนี้คือทิ้งสุดแล้ว
จริงปังตัวเบามากอ่ะเกี่ยวกับ เรียนกัน
นี่ยังเป็นโมเมนต์หวานๆของคู่หลิงออมเล็กน้อยเองนะคะ ทั้งคู่นี้หวานอีกเพียบ หาติดตามชมความหวานของคู่นี้ได้หลิงออมทุกแพลตฟอร์มนะคะบนโซเชียล บอกได้เลยว่ามีน่ารักน่ารักหวานๆอีกเยอะ หลายคนบอกว่าการกอดของคู่หลิงออมนี้ไม่ใช่แค่ความหวาน แต่ยังเติมไปด้วยกำลังใจ ความสบายใจให้กันและกันค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าคนโสดแบบเราถึงกับอิจฉาตาร้อนเป็นแถวๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยกให้คู่หนึ่งหลิงออมเป็นที่หนึ่งในดวงใจตลอดรักนะคะส่องดาราเดลี่วันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ว่าชอบโมเมนต์ไหนๆของหลิงออมที่น่ารักที่สุดในโลกของคุณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ